อืม
หมาบอกนะ
อืม วันนี้เรากำลังทำหมูทอด พริกน้ำปลา โดยเชฟแจ๊สครับ เชฟแจ๊สวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เชฟแจ๊สชอบแบบไหนคะ
กรอบ กับกรอบกับนิ่ม
กรอบกับนิ่ม มันอยู่ในอันเดียวกันได้ด้วยเหรอคะทั้งกรอบทั้งนิ่ม
ไม่ได้ บางทีก็ บางทีชอบนิ่มบางทีก็
อื
ชอบกรอบ
ม อันนี้สุกหรือยังคะ
ยัง
ยังสุกยังไม่สุกเหรอคะโอเค ใส่อะไรไปบ้างคะ
น้ำปลากับ เกลือ
ใส่พริกไทยด้วยไหม
ไม่
โอ้ยจริงๆมีกระเทียมด้วยนะหั่นกระเทียมมาใส่ไหม
ไม่
ไม่เอาเหรออืม โอเค อ่ะเราตักขึ้นเลยไหมคะ
เดี๋ยวอีกนิดนึง
โอเค ร้อนไหมคะ
ไม่
เมื่อกี้น้ำมันกระเด็นไหมคะ
ไม่
ไม่กระเด็นเหรออืม
อ่ะได้แล้ว
โอเคได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวใส่ครับ อ่ะไหนไหนเชฟชิมดูหน่อย
เริ่มจากอันเล็กๆ อันเล็กๆนี่ ไปได้อีก
ร้อนไหมเอาช้อนตักเข้ามาดีกว่า ช้อนตักขึ้นมาอืมใช่
อร่อยมาก
โอเค ผ่านไปไปกินเลย